วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร เป็นสถาบันการศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตร สัมฤทธิบัตร และฝึกอบรม มีสิ่งสนับสนุนในการจัดการศึกษา เช่น ห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องประชุม ห้องศูนย์การเรียนรู้กินได้จังหวัดมุกดาหาร หรือ โอ เค เอ็ม ดี ห้องศูนย์ภาษาและอาเซียน ห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และศูนย์เรียนรู้การเกษตรวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร ในด้านการดูแลความเป็นอยู่ของนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร ได้ทำการสำรวจหอพักในจังหวัดมุกดาหาร และคัดเลือกหอพักที่มีความสะอาดและมีระบบการดูแลที่ปลอดภัยให้กับนักศึกษา นอกจากนี้เราก็ยังมีการมอบอาจารย์ประจำสาขาในการช่วยตรวจดูแลนักศึกษาเป็นระยะ เพื่อการพัฒนาในสาขาอาชีพ วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารได้มีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดมุกดาหารอยู่หลายแห่ง อาทิเช่น ด่านศุลกากร พาณิชย์จังหวัด บริษัทเอกชนในจังหวัดมุกดาหารที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา อาทิเช่น การพัฒนาหลักสูตรเสริมสมรรถนะผู้เรียนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หลักสูตรพนักงานจัดการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ เป็นต้น ด้านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ อาทิเช่น ด่านศุลกากรจังหวัดมุกดาหาร ไปรษณีย์ไทย เป็นต้น